ส่วนที่สัตหีบชลบุรีเนี่ยมันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบแต่ทำไมเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเนี่ยมันบังเอิญกันจริงๆอันเนื่องมาจากว่ามีรถตู้เบนซ์คันหนึ่งนะครับคนขับจะเหยียบเบรกแต่ว่าพลาดไปเหยียบคันเร่ง พอเหยียบคันเร่งปั๊บเนี่ยรถมันไปพุ่งชนบ้านนะครับ7ชีวิตเนี่ยรอดปลอดภัยแต่เขาบอกว่าเจ้าของบ้านฝันเห็นเลขมันมาตรงกับทะเบียนรถเบนซ์พอดี ดูนะฮะว่ามันตรงกันได้ยังไงนะครับเป็นเรื่องที่บังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบ ดูนะครับเมื่อวานนี้นะครับตำรวจโรงพักสัตหีบได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุรถตู้เนี่ยไปพุ่งชนเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบเนี่ยนะฮะ คือเป็นรถเบนซ์สีเทาฮะไปชนอัดทะลุกำแพงเลยแล้วก็ไปพุ่งชนอัดผนังปูนหลังบ้านอยู่จนพังมาเลยผนังปูนเนี่ยพังมาเลยรถเบนซ์ก็ซวบเข้าไปในบ้านหลังนี้ นะครับทรัพย์สินในบ้านเนี่ยเสียหายหลายรายการระหว่างเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านนี่7ชีวิตนะแต่ทุกคนก็ปลอดภัยนี่แต่ว่าตกใจนะแม้ว่าจะปลอดภัยแต่ก็ตกใจ นายสิริชัยชนลไพรพิมลรัตน์อายุ 77 ปีคนขับรถตู้เบนซ์คันที่ว่าเนี่ย บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ขับรถออกมาจากบ้านจะไปซื้อของที่ตลาดบางสะเรแต่รถเนี่ยคือว่าขับเลยนะฮะเมื่อถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็กลับรถระหว่างกลับรถจะเหยียบเบรกฮะแต่เท้านี่พลาดฮะไปเหยียบคันเร่งแทนว่าอย่างนั้นทำให้รถเนี่ยพุ่งดิ่งเข้าไปชนอัดกับกำแพงของบ้านหลังนี้นะครับเมื่อชนเสร็จปั๊บเนี่ยโอ้อ้าวก็เรียกประกันมานะครับมาดูแลความเสียหายเดี๋ยวไปฟังเสียงคนขับรถตู้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟังเจ้าของบ้าน
เบรกมันหาย
ครับ ตอนนั้นลุงจะไปไหนจ๊ะ
จะมากลับรถตรงเนี้ย
ครับ
มาตลาดเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาเพราะคนมันเยอะไงเลยมากลับที่นี่
ครับ
พอ
เหยียบผิด
มาถึงตรงนี้จะเลี้ยวเข้าไปกลับข้างใน
ครับ
เหยียบเบรกแล้วมันจมมาเลย
อ๋อครับ ก็เลยพุ่งเข้าบ้านเขาเลย
ชนไอ้รั้วนี่ก่อน
อ๋อชนตรงนี้ก่อนนะครับ
แล้วมาเบรกไม่อยู่ ดันเกียร์ก็ไม่เข้า
ครับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเราก็คือไปเหยียบพลาดอะเนาะใช่ไหมครับ
เบรกมันหาย
ทีนี้ขณะที่ฟังเจ้าของบ้านหน่อยสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านก็บอกว่าวินาทีที่รอดตายขณะเกิดเหตุฝ่ายภรรยานี่นอนอยู่ในห้องกระจกส่วนสามีกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ในห้องครัวทั้งสองจุดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่เกิน2 เมตรอยู่คนละจุดกันแต่เบนซ์คันนี้ว่าเนี่ยมันซวบเข้าไปตรงนี้พอดีเลยหมาคนตกใจเห่าร้องนะฮะขวัญผวาหมดเลยคิดว่าตอนแรกนึกว่าฟ้าผ่าลงบ้านว่าอย่างนั้นแต่ว่าเอาละนะครับบ้านเสียหายแต่ว่าทุกคนก็รอดชีวิตมาได้ว่าอย่างนั้นเรือเอกสมโพธนี่นะฮะผู้เป็นเจ้าของบ้านเป็นฝ่าย สามีเนี่ยนะ
อืม
บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่รอดมาได้ส่วนหนึ่งเชื่อว่ามาจากการปาฏิหาริย์ของเหรียญหลวงพ่อปู่อีวัดสัตหีบรุ่นแรกเลย
อืมปุ๋ยปุ๋ย
นี่หลวงปู่อีเนี่ยรุ่นปี 2473เนี่ยนะก็และก็หลวงพ่อทองอยู่ที่คล้องคอนะเนี่ยตลอดเวลาเลยก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันนะฮะได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นฝันเห็นเลขเลขหนึ่งฝันเห็นเลขเลขหนึ่งฝัน2คืนติดต่อกัน
อืม
จนมาเกิดเหตุรถพุ่งชนบ้านไอ้เลขที่ฝันเนี่ยมันไปตรงกับทะเบียนพอดี
พุ่งเข้าในบ้านนะฮะ
นี่ ไอ้เลขที่ฝันเนี่ย
ฝันลุงก็ฝันเหรอ
มันไปตรงกับทะเบียนพอดี
มันบังเอิญขนาดนั้นน่ะ
มันบังเอิญฮะฝันไม่ใช่ฝันคืนเดียวนะฝันสองคืนเลขเดียว
อ๋อ
ฝันสองคืนนี่เลขเดียวเลย
คือมันเหมือน
เหมือนกันเลย
บังเอิญเนี่ยเหมือนกันแน่เลยโอ้โหเนี่ยเรือเอกสมโพธและก็ภรรยาเนี่ยนะฮะ
อือหือ มันจะไม่ถูกได้ยังไง
เอาไงเอาไงงานนี้เอาไงเอาไงอ้าวฟังเสียงหน่อยเจ้าของบ้านฮะ
เอาไงดีวะ เอาไงฮะ
เรือเอกสมโพธเจริญวงศ์ฮะ
ครับ
ก็ประมาณไม่ถึง2 เมตร
ตอนนั้นลุงกำลังไปนึ่งข้าวเหนียว
เมตรเดียว ใกล้
แล้วรถก็พุ่งเข้ามาเลย
รถวิ่งเข้ามาเลยแบบเหมือนอะไรมันหล่นจากฟ้าลงมาหา
ครับ ผมถามจริงๆลุงมีของดีอะไร
ก็นิดหน่อย
ขออนุญาตขอถือให้มีขอบอกได้ไหมครับของดี
ใน
ลุงแฝนได้เหมือนตอนที่เกิดเหตุแฝนไว้หน่อยครับเดี๋ยวผมขอดูที่คอหน่อย ครับ อันนี้เป็นพระเครื่องที่ติดตัวไว้ตอนเกิดเหตุใช่ไหมครับ
ครับใช่8/2ครับ
68/2 หมู่ 1นะครับ งวดนี้นะ
อ้าว
ครับ
ผมว่าเลขนี้มากกว่าเพราะผมฝัน
ฝันเลขนี้นะ
นี่คุณเอครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ฝันเลขนี้นะ
ครับ
เอามาเล่าสู่กันฟังนะ
นี่นะครับนี่เป็นเลขที่
เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยไม่ใช่ให้
อืม
เลขพุ่งเข้าในบ้านนะฮะ
เชื่อนะ ให้คิดมันเป็นเหตุบังเอิญ
ฝันลุงก็ฝันเหรอ
บังเอิญนะ
นะฮะพี่เจ้าของบ้านเนี่ยฝันสองคืนติดกัน
ว่าเลขนี้ ฝันว่าอะไรครับลุงเล่า
ในตัวเนี้ยแล้วก็ไม่คิดเลยว่าเนี่ยไอ้รถเบนซ์ที่มาชนบ้านน่ะทะเบียนนี้เหมือนกันเลย
อืม อืม
เอาบังเอิญมากแม่ค้าลอตเตอรี่มาจากไหนไม่รู้
แล้วไงอีก
เดินมาเกลี้ยงแผงฮะไอ้เลขเนี้ยถูกกว้านซื้อเกลี้ยงแผงเลย
โอ้ แล้วดันบังเอิญมีเลิกมีเลขเดียวกันมาอีกเหรอ
ใช่ ก็เอาใกล้ๆมีก็ดีไม่มีก็ใกล้เคียง
เนี่ยมันจะบังเอิญอะไรสองสามเด้งขนาดนั้นน่ะ
ใช่ นี่เห็นไหมสองสามีภรรยาบอกว่าเอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ฮะ
where is where
เป็น10 ใบครับป้ากับลุงเอาถือหน่อยครับ
เอ้ยมัน เอ้ยพอเทียบดูแล้วมันยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ป้าจ๋า
เออ
<laughs>
เลขมันจะเหมือนกันตั้งแต่ ข้างในฝันมารถชนและข้างในแผง
ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ มันเกิดขึ้นแล้วก็เรามาเล่าสู่กันฟัง
บังเอิญขนาดนี้เนี่ยไม่ถูกเนี่ย
ฝันลุงก็ฝันเหรอ
คือไม่ถูกก็ต้องมีเรื่องกันหน่อยละ
ไม่รู้ อ้าวก็รอฟังดูแล้วกันในวันที่1